ตอนนี้นะคะป้าเปี๊ยกกำลังจะพา ลงไปดูบ่อปลานะคะบ่อปลาของพี่น้องเราที่เลี้ยงปลาเอาไว้นะคะ ดูบรรยากาศ กำลังจะทำสวนมันด้วยตรงนี้นะคะพี่น้องเรา บรรยากาศดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะถ่ายได้ไหมคะ ค่ะตอนนี้ เพื่อนกำลังจะเอาเหยื่อให้ เอาเหยื่อให้ปลานะคะเราจะมาดูปลากัน นี่คือบ่อเลี้ยงปลาของพี่น้องเรานะคะ หนุ่มน้อยหน้ามนผู้มีนามว่าน้องนุนะคะเจ้าของบ่อปลาตรงนี้นะคะ ว้าว มีปลาเลี้ยงปลาในกระชังนะคะ เลี้ยงปลาในกระชัง โอ้ มีปลาตัวใหญ่เยอะเลย แต่รู้สึกว่าถ้ามันค่ำมันกินอาหารไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะแต่ถ้าตอนเช้าเหรอ ตอนเช้าแล้วก็สายๆหน่อยใช่ไหมคะมันก็จะกินปลาก็จะขึ้นมาเยอะกว่านี้เลยนะคะ โอ้ ดีจังเลย แล้วอันนี้อันนี้ในส่วนในกระชังนะคะแล้วก็จะมีโอ้ยโทษทีนะคะไม่ได้รังแกน้องนะคะน้องตกใจ น้องหมาน้อยตกใจค่ะแล้วเขาก็ร้องนะคะเราไม่ได้ทำอะไรเขานะคะ <laughs> ต้องเรียนให้ทราบว่าเราไม่ได้ทำอะไรน้องเขาตกใจเขาก็ร้องนะคะ <laughs> บรรยากาศบ้านบ้านยามเย็น มีความสุขนะคะ พี่น้องเราก็มาชุมนุมกันดูชม ธรรมชาติตอนยามเย็นชมบ่อปลานะคะ นอกจากจะเลี้ยงปลาในกระชังแล้วพี่น้องเราก็ยังมีบ่อนะคะขุดบ่อทำบ่อเลี้ยง ถ้าเราที่นาของเรามีพอแล้วก็ทำแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลี้ยงตนเองได้นะคะเราก็จะไม่ไม่อดไม่ขัดสนไม่ลำบากเมื่อมีโควิดเข้ามานะคะมันก็จะเป็น อะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้นะคะแล้วก็มีการปลูก ต้นไม้รอบบ่อด้วยนะคะ รอบๆบ่อปลานะคะก็จะมีต้นมะม่วงหิมพานต์ มีต้นมะม่วงหิมพานต์ด้วยแล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะคะปลูกไว้ริมบ่อนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะสำหรับวิถีชีวิตบ้านๆของเรานะคะ พี่น้องของเราส่วนมากก็จะทำแบบนี้นะคะ นี่มีมะม่วงหิมพานต์ ริมรั้วด้วย ไม่ใช่ริมรั้วสิริมบ่อนะคะ แต่ที่บ้านของป้าเปียกก็จะเป็นริมรั้ว งามมากเลยนะคะ มะม่วงต้นเล็กๆก็ มีดอกเยอะมากเลยนะคะสำหรับปีนี้ อุดมสมบูรณ์ มะม่วงต้นเล็กๆแต่ก็ดอกเยอะ มากเลยนะคะสำหรับปีนี้ อุดมสมบูรณ์ ป้าเปียกให้ดูภาพโดย ให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะคะกำลังแดดร่มลมตกสวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย มีมะม่วงหิมพานต์กำลังปลูกริมบ่อด้วย แล้วมีเลี้ยงปลาในกระชังด้วย แล้วก็เลี้ยงปลาในบ่อด้วย นี่ค่ะ คือวิถีชีวิตที่เราจะรอดปลอดภัยแล้วก็มีอาหารรับประทานโดยที่ไม่ต้องอดและเรายังมี สามารถที่จะสร้างรายได้ด้วยนะคะ ให้เห็นบรรยากาศน่าชื่นใจชนบทเราแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบใจอย่างไรก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้กับป้าเปียกด้วยนะคะ มีคลิปดีๆ มีอะไรเรื่องราวดีๆ ก็จะนำคลิปมาฝากอีกนะคะสำหรับวันนี้กระท่อมชมจันทร์ channel ก็ลาตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ